และมันมันไม่มีอะไรเป็นหลัก
เออก็แปลกแต่นี่มันอย่างนี้บางทีในการมาเป็นผู้นำบริหารประเทศชาติมันจะไปทดลองถูกทดลองผิดมันไม่ได้การผิดเนี่ยถ้าถูกมันโอเคแล้วก็ถึงทองแต่ว่าถ้ามันผิดมันเสียหายเงินภาษีประชาชนทั้งนั้นเนี่ย
ครับ
ยังบอกโครงการนี้ไอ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 ้ต้นกล้าอะไรตายแล้วเออ
ต้นกล้าอาชีพ
ต้น
ต้นกล้า
ต้นกล้าไม่งอกนั่นแหละฮะ
กล้า
เออเออต้นกล้า
เออต้นกล้า
ไทย
แห้งตาย
อาชีพ
อ่อนแอ
ต้นกล้าแห้งตาย
อ่า
เออ
อะไรอะไรของท่านไอ้ไอ้ไอ้ถังน้ำไอ้ต่างๆนานานะ
อะไรก็ต่างๆนานาเนี่ยแหละเอออืม
ครับไทยไทยอ่อนไทย
เข้มแข็ง
อ่อนแออ่อนแอ
อ่อนแอไทยอ่อนแอ
โทษทีไทยเข้มแข็ง
อ่า
เออ
เออ
โครงการแพงเพียบ
ผู้
พอเพียงแข็งเพียบ
นั่นน่ะ พอเอากันแหละ
ไอ้พวกเนี้ยเนี่ยนะ
เออ
มันทำไปแล้วมันไม่ work เนี่ยท่านผู้ชมมันมันแล้วมันไม่ใช่ว่าพอทำไปไม่
เออ
work มันไม่ได้ใช้เงินเงินมันใช้ไป
ครับใช่
แล้วมันก็ไม่ได้ผลตอบแทนอะไรที่มันคุ้มค่าและส่วนใหญ่มันล้มเหลวเนี่ย ผมก็ถามว่าตรงนี้ก็คือมันเงินภาษีประชาชน
ใช
ครับ
่
แล้วมันก็ไม่ได้คืนกลับมา
ครับ
เอ๊ะผมก็มานั่งคิดเนี่ยภาวะผู้นำก็ดีทีมงานของท่านที่มีก็ดีเว้นแต่ทำไปแล้วรู้ก็รู้ว่ามันไม่ไม่เกิดมรรคเกิดผลแต่มีนัยยะอย่างอื่นซ่อนเร้นเนี่ยนะ
ครับ
เขาทำกันมาอย่างเงี้ยผมแม่ผมผมเสียดาย
คือวันนี้อย่างนี้กรณีไทยเข้มแข็งเนี่ยนะไทยเข้มแข็งนี่โครงการแสนล้าน
เสียดายงบประมาณประเทศชาติ ครับ
อพอพอเพียงหมื่นล้านแล้วก็ต้นกล้าอาชีพนี่พันล้านนี่คุณท่านคิดที่พับไปแล้วเพราะว่าไม่สามารถขับเคลื่อนได้ก็ต้องโยนให้กับทางกระทรวงแรงงานไปดูแลตอน
อืม อืม เจ้า
แล้ว
นี้
สังกัดเอาเข้าไป
สตง
เป็นเป็นเจ้าภาพไป
สตง ไม่มา
สอนตองอาชีพมูลหลายเรื่องนะฮะปปชชี้มูล
เกี่ยวข้อง อืม เนอะ
หลายเรื่อง
อืม
แต่ไม่สามารถที่จะเอาคนผิดมาลงโทษเพราะกลไกของกระบวนการ
อืมมันมันล็อกมันเหมือนมันปิดกั้นช่องว่างช่องโหว่ด้วย
กระบวนกระบวนการยุติธรรมโดยเฉพาะ
ใช่อืม
ตุลาการพิวัตรเนี่ยมัน
เออ
มันทำให้กลไกของรัฐเนี่ยสะดุดก็จริงแต่ไม่สามารถเอาคนผิดมาลงโทษได้
อ๋อด้านด้านด้าน
ถึงแม้เข้าไปถึงได้นะดรสิงโต
ครับ
ได้ก็ได้แต่ปลาซิวปลาสร้อยไม่ถึงละไม่ถึงละสมมติถ้ากรณีไปถึงจริง
อ่าใช่ตอนอย่างกรณีของอ่าถูกต้องอย่างกรณีที่เราเห็นชัดเจนไหมที่ไทยเข้มแข็งก็ที่กระทรวง
เอ่อผู้
ๆครับ
สาธารณสุข
เออ
ที่แพทย์ชนบทออกมานะทั้งรัฐมนตรีทั้งที่ปรึกษาหลุดหมดแต่ไม่มีโทษ
เออ ครับ อืม
และขณะเดียวกันที่กระทรวงศึกษาเนี่ยมีเรื่องของกรมอาชีวศึกษาวันนี้มากมายมหาศาลนะฮะกรมสมาศึกษาด้วยซื้ออุปกรณ์ที่ถูกยัดเยียดมาจาก
ยังไม่ได้ใช้เงิน อืม
ส่วนกลางลงไปที่โรงเรียนต่างๆก็ไม่สามารถแต่รัฐมนตรีตัวรัฐมนตรีหลุดจริง
เช่นเดียวกันอ่ะเช่นเดียวกัน
ครับ
นะฮะซึ่งเราก็ตรวจสอบนะฮะแต่สุดท้ายก็ไม่ได้สามารถเอาคนผิดมาลงโทษได้หรือโครงการ
แต่หวยมาออกที่ อาจารย์รังสรรค์
<laughs> นี่ข้ามมาถึงรามเลยเนี่ย
อ่าครับ
เออ
อะไรอีกเรื่องหนึ่งผมขอนิดหนึ่งต้นกล้าอาชีพต้นกล้าอาชีพนี่หมายความว่าคนที่มาอบรมเนี่ยคือไม่มาอบรมก็ได้รับเงินแล้วเงินที่ประชาชนมาอบรมบอกว่าจะได้จากรัฐบาลเนี่ย
เออเออ เออ
วันนี้นะครับสองปีแล้วเนี่ยยังยังไม่ได้รับเงินเลยแล้วก็โครงการครบล้มไป
ได้ครบเลยอย่าง
ยังยัง
ไอ้โครงการมันปิดไปแล้วเออเออ
เปลี่ยนไปแล้วก็ต้องมาเริ่มกัน ไอโครงการบอกประสบความสำเร็จจริงๆอะไรที่สำเร็จมันต้องต่อเนื่องและต่อยอดถูกไหมฮะแต่วันนี้รัฐบาลพิสิทธิ์ยกเลิกไปเลย
เออ อืม ถูกต้อง เออมันไม่มี
ก็โครงการเขาประมาณ
แล้วบอกว่าเนี่ยคนว่างงาน
อาทิตย์หนึ่งหรือเดือนหนึ่งพอแล้ว
ลดลงอะไรลงแต่วันนี้ผมถามว่าโรงงานปิดไปกี่หมื่นโรงงาน
อืม
คนว่างงาน เป็นกี่แสนคนวันนี้เกือบล้านคนละ
พูดถึง
นี่คือมันข้อเท็จจริง
อันอันอันแรกเกี่ยวเรื่องเศรษฐกิจมาเนี่ยกระตุ้นมันพยายามพยายามกระตุ้นระบบเศรษฐกิจภาพรวมไอ้เช็คช่วยชาติหัวละ สองพัน สองพัน นั้นไม่มีส่วนช่วยมั่งเลยแล้วดรสุนทร
ก็นี่ครับผมบอกว่าคือกลุ่มที่ได้ประโยชน์คือแบงค์นายทุนที่สนับสนุนพรรค
โอ้ยมันหมดไปแล้ว หมดไปแล้วหมดไปแล้ว
อืมอืม
ประชาธิปัตย์ชัดเจนเพราะ
เช็คช่วยชาติ
อันที่สองก็คือว่าไอ้เช็คช่วยชาติเนี่ยหลักเกณฑ์คนที่มีเงินเดือนต่ำกว่า
อืม
หมื่นห้าพันผมถามว่าพ่อค้าแม่ขายพวกวินมอเตอร์ไซค์พี่แท็กซี่เนี่ยเขา
อืม อืม
เงินเดือนหมื่นยังไม่ถึงเลย
อืม
แล้วเขาไม่เคยได้รับสารระบบตรงนี้คนที่ได้รับคือหัวคะแนนของพรรคการเมืองไปรับเหมือนกับหนี้นอกระบบก็เหมือนกันได้ประโยชน์
ครับ อืม ครับ
นะฮะไอ้คนที่มีเงินได้รับเงินไอ้คนที่ไม่มีเงินเดือนเนี่ยหาเช้ากินค่ำเนี่ยไม่ได้รับเลยนี่คือรัฐบาลของท่านนายกอภิสิทธิ์ทำ
อืม อืม เอ๊ะท่านสสชวลินยังเห็นได้รับเลยยังมีชื่อได้
ครับ ก็บางคนผมบอกว่าบางคนขับรถเบนซ์ บี เอ็ม เนี่ยนะครับวันนี้ก็ยังได้รับเช็คช่วยชาตินะ
อืม
ก็สิทธิของเขา
วันนั้นกำลังบอกว่า
แล้ววันนี้คนที่ไม่ไม่ไปรับเช็คนี่นะหลายหมื่นคนตอนนี้
ไม่มี อ่า
เอาเงินไปไหน
ประชา ก็เงินก็อยู่กับแบงค์ที่ได้ประโยชน์ผมก็ใครได้ประโยชน์แล้ววันนี้มันก็อยู่กับแบงค์ใครล่ะฮะ
กลับเข้ามา อืม อืมอืม อืม
อย่างบางทีห้าร้อยบาทของผู้สูงอายุก็บางทีก็ให้บ้างไม่ให้บ้างอะไรแบบ
ก็ผมบอกผู้สูงอายุมันมีการทุจริตคอร์รัปชัน
อ่า
อืม
ที่บอกว่าที่ประชาชนที่ห่างไกลอยู่เขาหรือห่างจากอำเภอ
ให้บ้างไม่ให้บ้าง จะไม่ได้
ร้อยกิโลเขาบอกว่าอบตหรือข้าราชการบางส่วนอาสาว่าจะเอา
ครับ
เบี้ยยังชีพหรือคนชราไปให้แต่ว่าขอตัดหัวคิวสองร้อยค่าเดินทางอะไรเ
อืม
อ่า
ขาก็ได้แค่ร้อยหนึ่ง
มีหัวคิวไง
บางคนเนี่ยตาบอด
อ่า
ตาบอดนะครับตาบอดเนี่ยได้รับเบี้ยยังชีพปรากฏว่าเงินเขาว่าจะโอนเข้าบัญชีสมุดอะ
อ่า ครับ
ไม่โอนให้เลยแล้วเขาจะไปเห็นได้เขาก็ไม่รู้ว่ามันมา
ครับ เออ
เงินอ่ะจนกระทั่งลูกสาวเนี่ยกลับจาก
ลูกหลานช่วยดูหน่อยอืมอืม
ไปดูลูกหลานที่ไปทำงานต่างจังหวัดกลับมาดูทำไมบัญชีมันเงินไม่เข้า
อืม กลับมาดูให้
ไม่มี
เออ
ไม่มีเพราะเขาตาบอดเขามองไม่เห็นบัญชีอ่ะ
เออ
ลูกสาวต้องบอกว่าทำไมเงินไม่มีในบัญชีพ่อบอกว่าโอนเข้าบัญชีแล้วนี่
<laughs>
เอากันถึงขนาดนั้นนะวะ
คือรัฐบาลพิสิทธิ์
โอ้มันกินทุกอย่าง
เหรอ ฮะ
นะมันมันลำบาก
ผมผมกำลังคิดเอ๊ะนี่คิดไปคิดมามัน
ประเทศชาติระวังนะจะเป็นไคโรนะไคโรสอง
อืม
อ่าใช่
เอออียิปต์เหรอ
เอออียิปต์
ครับ
เหรอ
เนี่ยเห็นไหมมีเคอร์ฟิวมีอะไรต่างๆเขาไม่แคร์ประชาชนออกมาเป็นล้าน
กำลังมองว่า
ครับ เอาโมเดลของอียิปต์กับไทยเนี่ยเหมือนกันนะ
อืมอืม
อืม
เรื่องของความยาก
ใคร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 เลียนแบบใคร
อ่ารู้สึกว่าไอ้ทางรัฐบาลอ่า อภิสิทธิ์เนี่ยนะ
อืม
กับทางอ่า
ฮอสนีมูบารักอืม
บูบารัตเนี่ยต่างกันบูบารัตนี่ครองอำนาจมาสามสิบปี
อืม
อ่าอภิสิทธิ์ครองอำนาจมาแค่
สองปีสามปีสอง
สองปีแล้วไปสอน
อภิสิทธิ์เก่งกว่า
ปีกว่า
แล้วแต่อภิสิทธิ์เนี่ยไปที่เมืองดาวอสเนี่ยครับไปสอนบูบารัตบอกว่าในเวลาแก้ไขปัญหาประเทศอย่าใช้ความรุนแรง นะครับแต่ว่าประเทศผมเนี่ยตายไปเก้าสิบเอ็ดศพบาดเจ็บ
โอ้
สองพัน วันนี้ถูกจำคุกไล่ล่าอีกนะ
เขาเก่งกว่า เออ
เออ
แล้วเขาก็ครองอำนาจแค่สองปี
อืม
นะครับแต่ครั้นั้นเขาอยู่
ผลงานยอดเยี่ยม
เขาอยู่ตั้งยี่สามสิบปี
สามปีสามสิบ
อืม
เออมันต่างกันเยอะ
อืม
ผมว่า
อืม
ก็ไอ้สองปีที่
ฮะ
ที่ว่าอภิสิทธิ์เก่งกว่าเนี่ย
อืม
อืม
เพราะว่าสองปีเนี่ยทำให้ประเทศแย่ <laughs> ไอ้นู่นสามสิบปีไอ้นี่สอง
<laughs> เอ๊ะเดี๋ยวท่านพจน์
แล้ว
ปี
ไปกล่าวหาเนี่ย
วันนี้ปัญหาอีกเรื่องหนึ่งที่ผมบอกยังไม่ได้คอมเมนต์คือหนึ่ง
เออ
เออ
เรื่องของอียิปต์กับทางไทยเหมือนกันคือหนึ่งธุรกิจคอร์รัปชันมาก
ใช่
เออ
คนว่างงานประชาชน
โอเค
ยากจนเยอะ
ตกงาน
ก็แย่จริงๆนะประเทศเรา
ตกงาน ความเหลื่อมล้ำระหว่างคนจนคนรวยมาก
นะ
นะครับแล้วก็ปัญหาอีกหลายเรื่องสิทธิเสรีภาพเนี่ยเผด็จการ
อืม สิทธิเสรีภาพอืม เออ
ทางโน้นเผด็จการก็สามสิบปีนี่คุมอำนาจหมด
ครับ
นะครับประชาชนต้องออกมาหลายล้าน
อ่า
นะฮะอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าปัญหาความไม่เป็นธรรม
อืม
มันเกิดขึ้น
อันนี้สำคัญ
สำคัญ
ท่านพจน์ถามนิดหนึ่งที่เราคุยกันมาเนี่ยผมมองดู <laughs> ดูเหมือนจะมีข้อบกพร่อง ข้อเสียหรือข้อไม่ดีของนายกอภิสิทธิ์ผมคือรัฐบาลชุดนี้ผมพูดถึงนะ
ครับ
แต่ถ้ามองแบบผมมองแบบใจเป็นกลางมันต้องมีอะไรบ้างที่เขาทำแล้วมันดีที่มัน work อ่ะพอนึกนึกออกไหมท่านพจน์มันต้องมีสักโครงการนะนโยบายหนึ่งมีไหม
เพราะผมผมก็พยายามจะนึกอะนะ
เออเออลองดูดิลองดูดิ
พยายามจะนึกอะแต่ตอนนี้มัน
เออในฐานะเราพูดเป็นกลางให้พี่น้อง
มันไม่ มันไม่ทันให้เราได้นึก
ผู้ชมที่ชมรายการได้ไปคิดเนี่ยเออว่าเขามี
อืม อืม
แต่ผมนึกออก
อะไรบ้างอ่าอ่ามา
คือผมนึกออกคือโครงการที่นายกพิสิทธิ์ทำอย่างกรณีประชาภิวัฒน์เนี่ย
เออ เออ
โครงการดีนะ
เออ
มันแต่ปฏิบัติไม่ได้
เอา
คืออัน
มันก็คือ
เหรอ
นี้ดีโครงการ
ไม่ดีเออ
ดีเลยเหรอถ้าทำได้นี่ดีเหรอ
ดีประประชาชนได้รับประโยชน์ในโครงการนโยบายดีแ
อ่า อ่าอ่า
ไม่เขาหมายถึงว่าอะไรที่ทำแล้วประชาชนบอกดีเ
ต่ อ้าว
เออที่ทำแล้วมีไหม
ออ กระทำการกระทำการกระทำช่างไข่
อย่างประชาวิวัฒน์นี่ทำไปแล้วมา เขาทำได้มา
บางส่วนทำไปแล้วก็ช่างไข่กิโลขายไง
ช่างไข่
ช่างใส่ไปกิโลไง
ไหวป่ะ
อ่ะ
มันดีตรงไหนผมผมกำลังมอง
ไม่ไหวอีก
ก็วันนี้เขา
อยู่
ช่างไข่ก็ไม่ไหว
บอกว่านี่เขาบอกทดลองสามเดือนประชาชนที่ไปจับจ่ายใช้สอยกับพ่อค้าแม่ค้าบอกว่า
เออ
มันมีอันเดียว
ขอหนึ่งอาทิตย์พอเพราะว่าวันนี้มัน
รู้คำตอบแล้ว
มีปัญหาไข่แตกบ้างแล้วไข่ก็ไม่ใช่เวลาเอากิโลชั่งกิโลปุ๊บมันก็เกินบ้างจะผ่าจะเอ่อ
ขีดสองขีดเอามันจะเป็นยังไงเนี่ย
มันก็ไม่ได้เหมือนเนื้อเหมือนสัตว์
ก็ก็เปลี่ยนไปเรื่อยสลับไงให้มันตรงกิโลให้ได้
ฮะ ฮะ
ผมเอาเวลาไป
สลับกันอยู่นั่นแหละ
แล้ววันนี้นะท่านท่านพจน์กับท่านดรสุภาพผมยังไม่ได้บอกว่าวันนี้เนี่ยกรมการค้าภายในเนี่ย
ทำมาหากินอื่นดีกว่า เออ
หรือกระทรวงพาณิชย์ที่รับผิดชอบโดยตรงเนี่ยท่านไปตรวจสอบว่าไอ้กิโลเนี่ยนะ
อ่า
ที่เอามาชั่งเนี่ยนะครับสมัยก่อนเห็นไหมมันมีหนังยืดมันเที่ยงตรงหรือเปล่าหรือมันหย่อนหรือ
เที่ยงตรงหรือเปล่า อืม
อ่าเนี่ยพาณิชย์
เปล่า
ตายแล้ว
เขา
อ่านี่
มาตราช่างตวงวัดเขาจะต้องไปดูเออแผนกเออ
หนึ่งไปควบคุมเรื่องของการโกงประชาชนนะมีคุ้มครองผู้บริโภคมีหรือเปล่า
อืมอืม
อันที่สองไอ้ตรงเนี้ยความมาตรฐานของกิโลเนี่ยใครไปรับผิดชอบ
อืม
อ่า
ใครไปประเมินผลยังไม่มีเลยคือทำแต่ไม่มีมาตรการตรวจสอบประเมินผลรองรับเนี่ยประชาชนก็เป็นกรรมของประชาชน
อืม อืม
เช่นเดียวกันกับน้ำมันปาล์ม
เนี่ย อ่า
เออมาแล้วมัน
บรรจุเนี่ยครบ
อ่าใช่
ปาล์ม
ไหมถูกต้องหรือ
อ่า
เออ
ครับมีของ
เปล่า
เออ
เจือปนหรือเปล่า
เออ
โอ้โหตอนนั้นเขาไม่ได้สนใจแล้วเจอพวกไม่ก็เอาไปก่อน
อะไร ครับ อ่าเอาไปก่อน
แล้วเราลองถามนิดหนึ่ง
อ๋อเดี๋ยวขอโทษ
อ่ะมีอะไรแทรกท่านพ่อเชิญ
มีที่ดีก็คือว่า
ครับ
อืม
อนุญาตให้ ข้าราชการไปเยี่ยมภรรยาที่คลอดได้เนี่ยสิบห้าวันอะไรเนี่ย
เอาลาหยุด
คอรมอเ
อ่า
สามีไปเยี่ยมภรรยาที่คลอดได้เออภรรยาที่จดทะเบียนถูกต้อง
ออเออ อ่า อ่าอ่า
เอาละเมื่อกี้ผม
อ่า
ตามกฎหมาย
บอกท่านพจน์บอกว่าเรื่องนโยบายดีแต่มันปฏิบัติคือ
เออ
ก็นี่เขา
ไม่ได้
ประชา
เขาทำอัน
ทำให้
วิวัฒน์
เดียวอะล่าสุดเนี่ย
แต่เรื่องหนึ่งก็คือที่รัฐบาลพิสิทธิ์ผมว่าเห็นดีนั่นคือว่า ขึ้นเงินเดือนให้ข้าราชการทั้ง ทั้งนักการเมือง
เออ
ระดับท้องถิ่นระดับชาตินะครับแล้วก็ขึ้นนักเงินเดือนให้ตัวเองด้วย
เออ เออ
อืม
เออเออ
อันนั้นน่ะคือ ผมว่ามันมันดีกับไอ้พวกที่ได้ประโยชน์ แต่ประชาชนเนี่ยไม่ได้
แต่แต่ของมันขึ้นหมดแล้วตอน
ก็ถูกไง
เออ
ตอนนั้นเออ
ผมถึงบอกไงฮะประชาชน
มันก็ไป
ไปขึ้น
ถึงรับกรรมไง
เออรับกรรม
เงินเดือนพนักงานเพื่อ
ครับ
เออ
ซื้อใจหรือเปล่าเตรียมรองรับอะไรหรือเปล่า
ครับ ไอ้คนและประเทศอื่นเนี่ยเวลาเขาขึ้นเงินเดือนให้ข้าราชการหรือคนอื่นก็แล้วแต่ไปภาครัฐวิสาหกิจแล้วแต่นะจะต้องมีเงินสดสำรองมีเงินคือไม่ไม่ขาดดุลแต่วันนี้คุณกู้มาโกงไม่พอคุณยังกู้มาไปเอาเงินไปแจกแล้วคุณยังไม่บอกวิธีหาเงินวันนี้
อืม อืม
กุ้งมาโกง
แล้วบอกให้ประชาชนหาเงินยังไม่รู้เลย
ดรสิงห์ทองกู้
เออ
นะครับทำให้หนี้ท่วมหัวเนี่ย
มาโกง
อืม
ใช่ไหม
อ่ะผมมีเวลาอยู่สองสามนาทีดรสิงห์ทองกำลังมองงี้
ครับ
ดรสิงห์ทองบอกว่านายกบอกว่าเดี๋ยวก่อนไอ้เรื่องช่างไข่ขายเนี่ยนะ
ครับ
ขอเวลาสามเดือนใช่ไหม
อ่าใช่
ผมถามอย่างนั้นว่าถ้าสามเดือนไม่ work เนี่ยนะ
ฮะ
พับไปโครงการนี้และเงินออกมาหกสิบเก้าล้านของประชาชนนะ
คือหกสิบเก้าล้านเนี่ยมันมีการทุจริตเกิดขึ้นแล้ววันนี้ก็มีการเราเข้าไปตรวจสอบเหมือนกันว่า
อ่ะมีอีก อ่ะ
คุณไปจ้างบริษัทเอกชนซึ่งใกล้ชิดกับอ่า
คนรอบข้างคนรู้จัก
ผมใกล้ชิดกับผู้กำหนดนโยบายนี่แหละ
เออ
นะครับเป็น organize มาทำให้ทั้งหมด
ผมก็ว่า
เออ
ไม่เคยมีนะไม่เคยเห็น
นะครับ ฉะนั้นวันนี้เนี่ยไอ้ตรงนี้เป็นเงินภาษีของพี่น้องประชาชน
ไม่มี เหรอ
เนอะ
ดังนั้น
อ่า
ผมบอกว่าวันนี้เนี่ยเรากำลังเข้าไปตรวจสอบและจะเป็นประเด็นอภิปรายในสภาของพรรคเพื่อไทยด้วย
โอ้ไข่เข้าสภาเลยใช่ไหม
ใช่
อ่าเรื่องหกสิบเก้าล้าน
เออต้องเอาไป
เรื่อง
เนี่ยนะครับ
เออ
ไข่เข้าสภา
ซึ่งอ่าใช่ข้อมูล
หกสิบเก้า เออ
อืมอ่ะ
ตรงนี้
มันมันน่าแปลกไหมว่ารัฐบาลเนี่ย
ครับ ว่า
ไม่มีการแถลงนโยบายเนี่ยใช่ไหมฮะตอนเข้ารับหน้าที่
อืม อืม
ครับ
ไปจ้างเข้ามาหรือเปล่าเหมือนกัน
อืม อืมอ่ะลองดู
เออ
ก็ผมเราไปบอกว่าแม้แต่อีเวนต์จัดกิจกรรมก็รับห้าสิบ
เออ
ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าเห็นไหมฮะ
เออเออ
อ่า
ป้ายที่มันขึ้นเป็นบิลบอร์ดอะไรต่างๆก็นี่คือบริษัทเกี่ยวกับ organize ใกล้ชิดทำให้หมด
จะจ้างแสดงว่า โอ้โห
เดี๋ยว
ก็แบ่งกันละครับ
คือแสดงว่าไม่มีไม่ไม่มีสติปัญญา
อ่ะ
ไม่มีสติปัญญาในการ
ผม เวลาผมหมด
ทำอะไรเลย
แต่ท่านไม่พูดอย่างนั้นไม่ได้นะผม
ละเดี๋ยวผมต้องไปละ ดรสิงห์ทอง
อ่า
ขอแย้งแทนประชาธิปัตย์ได้หนึ่งเพราะว่า
อ่าแก้หน่อย
พรรคประชาธิปัตย์เขามีด็อกเตอร์ตั้งเยอะแยะแต่
อ้าวอ้าว
ก็นั่นแหละ
วันนี้ทำไมคิดเองไม่ได้ล่ะ
ใช่
เวลาหมดหมดเวลาจะไปละ
ครับผม
เออ
แม่แต่สรุป
จะไปไหน
อ่า
จะจะไปออกรายการละ
เออโอเค
กำลังบอกว่าที่คุยมานี่รัฐบาลที่นี้ไม่มีผลงานดีอะไรเลยผมไม่รู้เลยนะ
เออ
ดู
เออ
ให้ให้ใจเป็นธรรมเป็นกลางกันหน่อยก็แล้วกันแต่เพียงแต่ที่แน่ๆผมฝากบอกเลยท่านผู้ชมว่า
โอเคกลับไปเยี่ยม
รัฐบาล ยุคนายกอภิสิทธิ์เนี่ยจะต้องได้จารึกชื่อว่าเป็นรัฐบาลยุคที่นายกที่มีการชั่งไข่ขาย <laughs> หมดเวลาและก็เวลาหมดวันนี้กราบลาครับขอบคุณท่านพจน์อดิเรกสารดรสิงห์ทองโบชุมแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมรายการฮะทุกวันพุธครับนะติดตามชมรายการคุยเฟื่องเรื่องประเทศไทยจากมูลนิธิหนึ่งหนึ่งหนึ่งไทยรักไทยนะครับผ่านทางเว็บไซต์สนามหลวงทีวี ดอท เน็ต วันนี้กราบลาครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณครับท่านผู้ชมครับดรสิงห์ทอง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ